สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับถือว่าเป็น อี พี แนะนำตัวเองนะครับแล้วก็แนะนำช่องไปด้วยเลยนะครับ ก็ชื่อมาร์คนะครับอานนท์ตังพันวานิชนะครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนทั่วไปนะครับแล้วก็มี มีความสนใจนะครับ ในการลงทุนในตลาดหุ้นไทย เนาะจึงทำให้เปิดช่องนี้ขึ้นมานะครับโดยช่องนี้นะครับจะเน้นนะครับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเป็นหลักนะครับ ดูจากอะไรเราก็จะดูจากกราฟนะครับหรือเขาเรียกสายเทคนิคนะครับก็คือดูจากแนวรับแนวต้านนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปทำการบ้านต่อในหุ้นที่ตัวเองสนใจ นะครับ อาจจะมีปัจจัยพื้นฐานประกอบไปด้วยนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของการทำช่องนี้ขึ้นมา แต่ก่อนจะไป อี พี ถัดไปนะครับมาร์คอยากจะอ่าให้ทุกคนนะครับปรับ mindset นะครับให้ตรงกับมาร์คก่อนนะครับเหตุผลที่ต้องปรับเพื่ออะไรเพื่อที่ อยากให้ อ่า คนที่เข้ามาดูครับมีทิศทางนะครับแล้วก็แนวคิดไปในทางเดียวกันนะครับมันถึงจะประสบความสำเร็จนะครับในการลงทุน อ่ะเริ่มต้นจากอะไร มาขอแบ่งออกเป็นสาม สามส่วนนะครับ สิ่งแรกเลยเราต้องรู้จักก่อน รู้จักอะไร เล่นหุ้นเนี่ยหลายคนบอกว่าเราต้องรู้จักบริษัทเราต้องรู้จักเทคนิคเราต้องรู้จักคำศัพท์เราต้องรู้จักโปรแกรม พวกนั้นน่ะ ถามถ้าในมุมมองของมาร์คนะครับมาร์คบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ สำคัญนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับเราต้องรู้จักตัวเองก่อน อ่ะถ้าเรารู้จักตัวเองแล้วเนี่ย มันถึงจะ มันถึงจะมีประสิทธิภาพ ในการลงทุน คือยังไง อ่ะมาร์คแบ่งนักลงทุนเนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภท แบ่งจากอะไรนะครับก็แบ่งจากง่ายๆเลยครับลงทุนต้องใช้อะไรครับ ลงทุนต้องใช้เงินถูกไหมครับดังนั้นก็ขอแบ่งจากตัวเงินนะครับอันแรกนะครับเงินน้อยนะครับคนกลุ่มเงินน้อยเนี่ยเชื่อว่าหลายคนนะครับที่อยากที่เป็นนักลงทุนมือใหม่เนี่ย มีงบน้อยนะครับพันหนึ่งห้าพันหมื่นหนึ่งเนี่ยโอ้ บางคนหมื่นหนึ่งเนี่ยถือว่าเยอะแล้ว นะครับ คนงบน้อยเนี่ยจะเน้นที่สายเทคนิคเป็นหลักนะครับเพราะว่า เราต้องซื้อเหมือนกับเราต้องเข้าไปซื้อหุ้นนะครับในราคาที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็ไปขายในแนวต้านเพื่อเราที่จะเอากำไร นะครับแต่ถ้าเราไปเน้นหวังปันผลนะครับโดยที่เงินน้อยเนี่ยมาร์คลองมาแล้วครับคือซื้อหุ้นหมดไปหมื่นหนึ่งนะครับได้เงินปันผลต่อปีห้าสิบบาทนะครับโอ้อันนี้ถือว่าเยอะมากนะครับกินข้าวมื้อหนึ่งก็แทบจะไม่หมดเลยทีเดียวนะครับอันนี้สำหรับคนงบน้อยเนาะ อ่าทุกคนพอเข้าใจนะครับต่อไปจะเป็นคนงบปานกลางนะครับงบปานกลางเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแสนถึงล้านหนึ่ง คนกลุ่มนี้เขาก็จะดูเทคนิคด้วยบวกกับ ปัจจัยพื้นฐานด้วย นะครับเหตุผลที่เขาต้องดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเพราะว่า เขา ดูเงินปันผลนะครับเมื่อทุนเยอะขึ้นนะครับเงินปันผลเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นกำไรที่สามารถทำกำไรให้เราได้ ทุกๆปี นะครับถ้าเราเลือกบริษัทที่เขามีปัจปัจจัยพื้นฐานที่ดีมีงบที่ดีแล้วก็จ่ายเงินปันผลแบบสม่ำเสมออันเนี้ยสำหรับคนงบปานกลางแต่ถามว่าทำไมเขาต้องดูเทคนิคล่ะเหตุผลที่เขาดูเทคนิคเพราะว่าเขาก็จะคล้ายๆกับคนคนงบน้อยนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้เทคนิคในการซื้อขาย เหมือนกันแต่ว่าเขาอาจจะมีการถือหุ้นที่นานกว่าอย่างเช่นเดือนหนึ่ง สองเดือนรันเทนไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้เป็นคนงบปานกลางนะครับส่วนคนงบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นคนงบแบบหลักล้าน คนงบหลักล้านเนี่ยเขาก็จะดูเหมือนกันครับดูเทคนิคแต่ว่าเขาจะเน้นปัจจัยพื้นฐานอ่ะ ถ้าเราได้ยินแบบนักลงทุนแบบ วี ไอ ชื่อเนี้ยเชื่อว่าทุกคนได้ยินเยอะอย่างเช่นพวกดอกเตอร์นิเวศอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับที่ที่เขาเป็นนักลงทุนแบบปัจจัยพื้นฐานจ๋าๆเลยคือเขาจะดูจาก การเติบโตของบริษัทงบของบริษัท อ่าเทคนิคถามว่าเขาดูไหมเขาดูครับเพราะว่าเขาต้องดูว่าราคามันแพงหรือถูก เนาะ แต่เขามีเงินเยอะครับ แล้วในการซื้อหุ้นของเขาอ่ะพอเขาซื้อหุ้นสมมุติเขาซื้อล้านหนึ่งปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ได้มา ห้าหมื่น แล้ว อันเนี้ยเป็นแค่ตัวอย่างนะครับปีหนึ่งเขาก็ได้ ห้าหมื่น สมมุติเขามีสองล้านเขาก็ได้มาแสนหนึ่ง อันเนี้ยเป็นคนงบเยอะ นะครับแต่ว่าในในช่อง โดยตัวมาร์กเองนะครับกว่ามาร์กจะรู้จักตัวเองว่าเป็นเป็นคนประเภทไหนเนี่ย เป็นเป็นนักลงทุนประเภทไหนเนี่ย ก็ใช้เวลาไปปีกว่านะครับเลยทำให้ในปีแรกที่ลงทุนเนี่ย มันไม่มันไม่มันไม่สามารถทำผลกำไรให้เติบโตได้ในพอร์ตนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับลองลองดูก่อนว่าว่าเราอ่ะอยู่ในประเภทไหนนะครับแล้วก็ลองจิ้มไว้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้ว่าเป็นประเภทไหนจะได้รู้มาจะได้รู้นะครับแล้วก็จะได้ปรับให้ถูกเนาะ อันที่สอง แยกให้ออกแยกให้เป็น แยกให้ออกแยกให้เป็นอะไร หมายความว่าเราต้องแยกคำว่าการลงทุนกับการออมออกจากกันก่อน นะครับ การลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยง ผลตอบแทนที่ได้มันก็จะสูง นะครับส่วนการออมเนี่ย ความเสี่ยงมีไหมมี มีคืออะไรก็คือที่ที่เราไปออมอ่ะ เป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าหรือว่า อ่า ปิดบริษัทไปหรือเปล่าอันนี้เป็นความเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่าเยอะไหมไม่เยอะครับ แล้วผลตอบแทนเป็นไงก็ผลตอบแทนอาจจะไม่เยอะมาก แต่อาจจะได้แบบสม่ำเสมออย่างเช่นการออมในฉลากออมสิน นะครับหรือกทกส อะไรพวกนี้หรือออมธนาคารพวกนี้ก็เป็นการออมทั้งหมดเนาะ ส่วนสุดท้ายนะครับอันที่สามเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับ ในการลงทุนเลยนะครับเพราะว่า การลงทุนนะครับที่ดีควรรักษาเงินต้นเล่นด้วยกำไร ทำไมถึงต้องบอกว่ารักษาเงินต้นเล่นด้วยกำไร เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับเขาส่วนใหญ่นะครับเขาจะใช้กำไรที่เขาได้เนี่ย มาต่อยอด แล้วก็เอาเงินต้นเนี่ยถอนออกมา ซึ่งตอนนี้มาร์กก็เป็นเหมือนกันก็คือเราถอนเงินต้น ที่เราลงทุนไปสองปีเนี่ยถอนออกมาหมดแล้ว ที่เหลือคือเราใช้กำไรที่เราได้ จากการ ลงทุนในตลาดหุ้นเอามาเล่นทั้งหมด นะครับดังนั้นเวลาเราฉุกเฉินเนี่ยเราก็ยังมีเงินต้นที่เราเอามาลงทุนนี่แหละและเราถอนออกไปแล้วนะครับ อ่ะ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี แนะนำตัวนะครับแล้วก็อาจจะมีสอดแทรกเกี่ยวกับ mindset นะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ย เดินไปในทิศทางเดียวกันกับ วัตถุประสงค์ของช่อง นะครับก็ถ้าทุกคนนะครับชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับมาร์คนะครับแล้วก็สำหรับ อี พี ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันมีหุ้นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอบคุณครับ